สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังผู้ใฝ่ใจในศีลในธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะได้มาพูดถึงเรื่องของกรรมนิมิตสำหรับเรื่องของกรรมนิมิตนั้นนะคะสำหรับใครที่เชื่อว่ามีโลกนี้โลกหน้า มีชาติที่แล้วชาติก่อนๆชาติที่ผ่านมาแล้วก็มีชาติหน้านะคะ ในพระพุทธศาสนานั้นเราเชื่อว่า มีการเกิด มีการดับ มีการเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ เจอเราอาจจะทุกข์ทรมาน เราอาจจะเจอภพชาติที่ดีนะคะ สำหรับเรื่องของกรรมนิมิตนั้นนะคะ เราก็ฟังไว้สำหรับคนที่เชื่อนะคะว่ามีโลกนี้โลกหน้าสำหรับคนที่เชื่อว่ามีเมื่อวาน มีวันนี้ แล้วก็มีพรุ่งนี้แน่นอน ดังนั้นเราจะเชื่อว่ามีโลกอดีต มีโลกปัจจุบัน แล้วก็มีโลกอนาคตแน่นอนนะคะ โลกนี้โลกปัจจุบันโลกหน้านะคะ สำหรับเรื่องของกรรมนิมิตนั้นนะคะเราฟังจะได้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เชื่อ แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ สร้างคุณงามความดี สะสมคุณงามความดีไว้นะคะ สะสมบุญไว้นั่นแหละนะคะ สำหรับคนที่ไม่เชื่อ ก็มีการบริหารความเสี่ยงดีกว่านะคะ ห้าสิบห้าสิบ ก็คือหลีกเลี่ยงทำความชั่วทุกอย่างดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นะคะ ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ไว้ก่อนนะคะ ก็ฟังไว้นะคะ ฟังไว้ว่า ใน ในรอบๆตัวเรา ในคนที่เรารู้จักนั้น มีไหมนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่น เราก็จะได้เคยได้ยินได้ฟังมานะคะ ว่าคนที่เคยฆ่าวัวฆ่าควาย เวลาจะตายก็ร้องเหมือนวัวเหมือนควาย เจ็บปวดทรมานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่บ้านนอกเราก็จะเคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเด็กที่แบบดื้อๆหน่อย เวลาจะมีคนเสียชีวิตแล้ววิ่งไปดูเนี่ย ก็จะเคยเห็นอยู่นะคะ แต่สำหรับตัวผู้พูดเองไม่เคยเห็นหรอกนะคะ แต่อาศัย ว่า ฟังจากครูบาอาจารย์ ฟังจากผู้รู้นะคะ ท่านก็ได้พูดมา แล้วก็ โดยส่วนตัวแล้วมีความเชื่อเรื่อง โลกวิญญาณ โลกนี้ โลกหน้านะคะ เมื่อเราตายชีวิตหลังความตายจะเป็นยังไง ชีวิตก่อนตายจะเป็นยังไง เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็สอนไว้เสมอว่าให้ฝึกสมาธิภาวนา ให้ไหว้พระสวดมนต์เพื่อให้จิต เกาะกับบทสวดมนต์เกาะกับพุทโธ เมื่อเวลาเราเจ็บปวดเจียนตายเราจะได้มีสมาธิ มีสติในการรำลึกถึงคุณงามความดีที่เราเคยสร้างไว้ รำลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ เพราะว่าการเจ็บปวดจนตายนั้น เราจะลืมทุกอย่างถ้าเราไม่เคยฝึกมานะคะ สำหรับวันนี้เราก็วกเข้ากลับมา เรื่องของกรรมนิมิตนะคะ กรรมนิมิตในวันนี้ เราจะได้เล่าเรื่องกรรมนิมิต ที่หลวงปู่เทศท่านได้ พูดไว้นะคะ หลวงปู่เทศเทศรังสีนะคะ หลวงปู่เทศเทสรังสีอันนี้ ผู้พูดเองก็เคยได้ไปกราบท่านนะคะ กราบนมัสการท่านแล้วนะคะ หลวงปู่เทศเทสรังสีนี้นะคะ อ่า ส่วนมากพระเกจิพระ ที่มีชื่อเสียงทางภาคอีสานผู้พูดจะได้ไปกราบแทบแทบจะทุกรูปนะคะ ทุกรูปพูดผิดนะคะ ขออภัย แทบจะทุกรูปนะคะ ไปกราบแทบจะทุกรูปเลยล่ะนะคะ เพราะว่าพื้นเพเป็นคนอีสานนะคะ พื้นเพเป็นคนอีสานแล้วก็ มีความชอบทางนี้อยู่แล้วนะคะ มีความชอบทางนี้อยู่แล้ว เชื่อในบุญ ในบาปในกรรมดีกรรมไม่ดีที่เราถ้าเราสร้างเราทำนะคะ แต่ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะสร้างกรรมไม่ดีให้ มากที่สุดนะคะ พยายาม ทำกรรมดีให้มากๆเข้าไว้นะคะ กรรมนิมิต จากหลวงปู่เทศเทสรังสี คนเราก่อนกายจะแตกดับเมื่อจิตปล่อยวางร่างกาย ไม่มีความรู้สึกแล้ว จะมีภาพอันหนึ่งเกิดขึ้นให้ปรากฏ เฉพาะจะ จะมีภาพอันหนึ่งเกิดขึ้นให้ปรากฏเห็นเฉพาะใจตนคนเดียว โดยที่เราจะตั้งใจดูหรือไม่ก็ตาม ภาพอันนั้นก็จะ เปรียบให้เห็นง่ายๆก็คล้ายกับภาพนิมิตในความฝัน ภาพนิมิตอันนั้นแล มันจะมาแสดงผลกรรมของเรา ที่เราได้กระทำไว้แล้วในอดีต บางทีเราอาจลืมไปนานแล้ว แต่มันจะมาปรากฏให้เราเห็น และระลึกได้ขึ้นมา เป็นต้นว่าเราเคยสร้างโบสถ์วิหารถวายกฐิน ถวายกฐิน ถวายทานเป็นอาทิ วัตถุทานนั้นก็จะมาปรากฏขึ้นให้เราเห็น แต่ภาพนิมิตนี้จะสวยสดงดงามและวิเศษยิ่งกว่าที่เราได้กระทำไว้นั้น จนเป็นเหตุให้เมื่อเราได้เห็นเข้าแล้วเกิดความปิติอิ่มอกอิ่มใจ จนหาที่เปรียบไม่ได้ แล้วจิต จะไปจดจ้องจับเอานิมิตนั้นมาไว้เป็นอารมณ์ ให้เกิดความสุขโดยส่วนเดียวที่เรียกว่า สักขะ ผู้สร้างบุญกุศลจะเห็นผลชัดแจ้งด้วยใจตนเองก็ตอนนี้ ตรงกันข้าม ผู้ที่กระทำกรรมชั่วไว้ กรรมนิมิตก็จะเกิดในขณะเดียวกัน แต่จะเป็นเรื่องทุกข์ทนทรมาน มากๆจนเหลือจะอดทน เพราะกรรมตามสนอง ความทุกข์ทรมานของกาย ถึงขนาดร่างกายจะแหลกเหลวเปื่อยเน่าไป ก็ตาม แต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ตาย ท่านเทียบอายุของสัตว์นรกไว้ว่า ร้อยวันร้อยคืนของชาวสวรรค์ชั้นจาตุม จึงจะเป็นวันหนึ่ง คืนหนึ่งของสัตว์ในนรก แล้วก็มีอายุยืนนานเป็นหมื่นๆปีเหมือนกัน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะความทุกข์มันเป็นของเผ็ดร้อน ทนได้ยาก ไม่มีใครปรารถนา ถึงทุกข์จะเป็นของน้อย แต่มันก็มีน้ำหนักมาก ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบทความของหลวงปู่เทศเทศรังสีนะคะ เราก็ฟังไว้นะคะ กรรมดีกรรมชั่ว ถึงแม้ว่าเราจะทำไปตั้งนานแล้ว แล้วเราลืมไปแล้ว แต่ผลสุดท้ายตอนที่เราจะตายนะคะ เขาก็จะขึ้นมาฉายให้เราเห็นเองนะคะ ระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่วนะคะ ถ้าเราทำแต่กรรมดีไว้ ดีน้อยดีมากนะคะ มันก็จะฉายให้เราเห็นอย่างน้อยก็คือเป็นกรรมดีนะคะ ดังนั้น ท้ายสุดนี้นะคะ ก็ขอให้กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะคะ เจริญทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงควรกราบพระไหว้พระสวดมนต์ถวายทานอยู่เป็นนิจ เพื่อให้จิตของเราเกาะติดกับคุณงามความดีเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง เราจะได้ดูแต่หนังที่มาย้อนให้เราดูแต่เรื่องความดีของเราที่เราเคยกระทำค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากบทความของหลวงปู่เทศเทศรังสีไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม ปรารถนาสิ่งใดที่ไม่เบียดเบียนชาวโลกก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างที่ปรารถนาไว้นะคะ สาธุ สาธุ เจริญในธรรมค่ะ